สวัสดีครับทุกคนพ่อแม่พี่น้อง พ้อกับบ่าวอุบลครับ ช่องบ่าวอุบลมักจกครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันทำงานปกติของบ่าวอุบลครับ ฝนก็ตกดีดีครับ สิบล้อแล่นบ่ได้ครับพี่น้อง สิบล้อแล่นนี่จมครับ เบิ่งสภาพดินครับ ฝนตกเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับ พายุเข้าครับ เบิ่งสภาพครับ บ่าวอุบลได้รับคำสั่งให้ทำการโกยไปครับ เพราะว่าถ้าเกิดจอดซื่อๆ จอดเฉยๆ งานบ่เดินครับ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็บีบมาให้เฮ็ดครับ สิ่งที่เฮ็ดได้คือตอนนี้ก็คือทำการโกยครับ เหวี่ยงดินออกนอกเขตพื้นที่ที่จะก่อสร้างไปก่อนครับ หากว่าฝนแล้งแล้ว ส่วนที่เหลือก็น่าสิต้องใช้สิบล้อแล่นครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งหน้างานสภาพเละครับ ไคแน่แต่ข้างล่างต่ำลงไปจากผิวหน้าดินแข็งครับพี่น้อง เป็นข้างล่างเป็นลูกรังครับ ดานลูกรังดาน ก็เลยบ่จมปานใดครับ แต่ส่วนที่เป็นหน้าดินอยู่ข้างหน้านี่บ่เหลือครับ เกือบมิดแท็กครับ นี่ถ้าดิ้นหรือโยกมากกว่านี้ น่าสิจมถึงตูดครับผม ที่เห็นนี่บ่าวอุบลกำลังลอก งานลอกผิวดินครับผม ลอกผิวดิน 1 เมตรครับ เป็นแนวสันเขื่อนเด้อพี่น้องเด้อ สันเขื่อนยิงตรงมาจากภูเขาลูกไกลๆ พุ้นนะครับ ความกว้าง 40 เมตรครับพี่น้อง แนวสันเขื่อนก็อีกฝั่งหนึ่งก็ไปชนเขาตรงกลางนี่ครับ ลูกเขียวๆ ตรงกลางนี่ครับ ลำบากครับหน้าฝน เหตุการณ์เฮ็ดงานลำบากครับ ไคแน่แต่บ่าวอุบลครับ แมคโครครับ พวกสิบล้อเขาจอดกัน น่าสงสารครับ ขาดรายได้ครับผม เบิ่งสภาพดินนะพี่น้องเด้อ แต่คนย่างยังหยบหยาบหยบหยาบครับ เนี่ยครับ หาข้าวปลูกมาปลูกได้เลยเนี่ย ไคแน่แต่บ่าวอุบลมีอีอบอีบูดครับ บ่ซั้นทำงานบ่ได้หรอกพี่น้อง ใส่ผ้าใบมา ซื้อมาสองคู่ก็เปียกเบิดสองคู่ครับ ฝืนใส่มาเปียกๆ มาก็เหม็น นั่งรถมานำเขา เพื่อนร่วมงานเขาก็จ่มให้ครับ ก็เลยลงทุนให้เมียซื้อมาให้ครับพี่น้อง เป็นอีอบสั้นเนาะ อีอบใหญ่เฮาก็ใส่ขึ้นแมคโครลำบากครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจแหน่เด้อครับ คนที่รับชมมาถึง ณ เวลานี้ กดไลค์กดติดตามช่องให้บ่าวอุบลแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อสิมีกำลังใจสร้างคลิปต่อไป หวังสิสร้างคลิปเพื่อได้รายได้นำเขาล่ะครับพี่น้อง คันบ่เก่งอย่าฟ้าวติฟ้าวว่าเด้อ เพิ่งหัดเฮ็ดครับ คือสิเก่งไปหน้าอยู่ดอกคิดว่า หากพี่น้องสนับสนุนบ่าวอุบลแหน่เด้อ มาเป็นส่วนหนึ่งส่วนร่วมหนึ่ง เบิ่งการทำงานขั้นตอนการสร้างสันเขื่อนไปนำกันครับพี่น้อง ฝากแหน่เด้อครับเด้อ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ